วันนี้ก็จะพามาสักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่วัดประดิษฐารามนะครับ วัดมอญนะครับ อยู่ตรงฝั่งธนนะครับ แถวบ้านสมเด็จครับ วันนี้ก็จะสวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณเก้าจบเลยนะครับ ให้ครบตามสูตรเลยนะครับ พร้อมเครื่องสักการะผลไม้มงคลห้าอย่างนะครับ ขอพรให้ร่ำให้รวยครับ นี่ครับ ผมก็จะบูชาด้วยผลไม้มงคลห้าอย่างนะครับ กล้วยส้ม สับปะรด องุ่นแดง แอปเปิลแดงนะครับ ต่อไปก็มานี่แหละครับ จุดบริจาคไอจุดบริจาคน้ำแดงนะครับ จุดบริจาคน้ำแดงแล้วก็ของสักการะต่างๆนะครับ นี่นะครับ ธูปเทียน น้ำแดง ดอกไม้แดงนะครับ นี่นะครับ ต่อไปเราก็บริจาค ตามศรัทธานะครับ แล้วก็หยิบนะครับ นี่นะครับ ธูปเทียนหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็น้ำแดงนะครับ ทีนี้เราก็ได้ ของที่จะมาสักการะครบแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะยกไปไหว้เลยนะครับ ต่อไปก็จุดธูปเทียนนะครับ ธูปแดงเก้าดอกนะครับ ต่อไปเราก็จะสักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วเราก็กล่าวเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณัง สุขัง อหัง สุขะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขะพันตาพัทภูริโต เวสสะ ภุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะ ภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโส ภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณัง สุขัง อหัง สุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสสะ ภุสะ พุทธัง อรหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ อิติปิโส ภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณัง สุขัง อหัง สุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสสะ ภุสะ พุทธัง อรหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ เสร็จแล้วเราก็ถวายของไหว้นะครับ แล้วก็ปักธูปนะครับ อืม ทีนี้ก็ไหว้ขอพร สักการะท้าวเวสสุวรรณเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอให้ร่ำให้รวยมีความสุขความเจริญทุกท่านครับ ขอบพระคุณมากครับ